สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่ BTS หมอชิตค่ะ ฝั่งที่ริศยืนอยู่คือฝั่งเดียวกับสวนจตุจักรนะคะ ข้างๆก็เป็นสวนสาธารณะ วันนี้ริศจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินจาก BTS หมอชิตเนี่ยไปตลาดนัดตึกซันค่ะเพื่อนๆ ตลาดนัดตึกซันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือตึกที่สองนะคะ มีตึกสูงๆอยู่ แล้วก็จะเป็นตึก ที ที บี นะคะ ทหารไทยธนชาติ อยู่ตึกนั้นนะคะ อยู่ซอยตรงนั้น ตัวด้านบนก็จะมีร้านขนมนะคะ ร้าน ร้านชานะคะ อันนี้เป็นร้านยามาซากิค่ะ อเมซอนมีนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสกายวอล์กเดินยาวๆไปเลย ถึงตรงเกือบถึงตึกซันนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ก็คือหมอชิตเก่าสถานีขนส่งหมอชิตเก่าค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ดูเช้าวันนี้นะคะเนี่ย ครึ้มอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนกับเพิ่งจะหยุดนะคะ ถนนยังเปียกอยู่ถ้าเพื่อนๆเดินเดินทางนี้นะคะ ขึ้นไปน่ะ มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วสวยนะคะ ถนนเส้นนี้ทางเส้นนี้มันจะชันขึ้น แต่ถ้าคนขาไม่ดีเข่าไม่ดีก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ เดินค่อนข้างเหนื่อยเหมือนขึ้นเขาอะค่ะ แต่เดี๋ยวลิศจะพาเพื่อนๆเดินข้างล่างนะคะ ไปดูร้านของกินข้างล่าง ว่าเช้าๆมีอะไรบ้างให้เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ จะเดินยาวๆไปเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมนะสูงนะ ก็จะชันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตรงสุดทางนะคะ จะเป็นกระจกอะแล้วมองเห็นวิวตรงกลางถนนสวยนะ ที่เคยถ่ายรูปตรงนั้นไว้ เดินไปให้สุดนะคะ ก่อนจะถึงทางลงมันจะเป็นกระจกค่ะ เป็นกรอบกระจกสูงๆเลย แล้วก็เห็นวิวรถไฟฟ้าสวย เราลงกันนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเดินลงนะ ดูซิว่าตอนเช้ามีอะไรกินบ้างนะคะ ฝั่งนี้ ชัน และลื่น <laughs> ที่จอดรถตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่เคยโล่งเลยอ่ะ รถจะเบียดกันแน่นตลอดเต็ม แต่ตอนนี้นี่เพื่อนๆสามารถจอดได้เลือกได้เลยนะคะ เอามาจอดที่นี่แล้วก็เดินไปก็ได้ หรือว่าจะไปจอดตรงตึกซันมีเหมือนกันนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีอยู่เป็นลานจอดรถเป็นที่จอดรถ ป้ายรถเมล์ตรงข้ามสวน ป้ายพวกนี้นะคะ อ่า เขาจะบอกว่ารถเมล์สายไหนกำลังจะมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี Wi-Fi มีที่ชาร์จแบต แต่ก็ จริงๆแล้วต้องดูเองด้วยค่ะ เพราะว่าบางคันก็ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มี จี พี เอส เลย บางทีเรายืนรอเรามัวแต่เล่นโทรศัพท์เพลินนะคะ คันที่เขาไม่มี จี พี เอส เนี่ยเขามาแล้วพลาดนะคะ ต้องรออีก ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนสาธารณะนะคะ เพื่อนๆสวนจตุจักรแหละ เป็นสวนยาวๆ แล้วก็ จะทะลุไปถึงสวนรถไฟได้เลยค่ะ เป็นสวนใหญ่นะคะ สองสวนเนี่ยเขาจะ อยู่ติดกันข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสวนรถไฟนะ สวนวัชระเบญจทัศน์นะคะเพื่อนๆ ไปปั่นจักรยานเล่นนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดด้วยนะคะสวนวัชระเบญจทัศน์ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เวลาที่ลิศกำลังเดินอยู่ประมาณ เจ็ดโมงเช้านะคะ ถ้าเพื่อนๆมารถเมล์นะ ไม่ต้องลงตรงสวนจตุจักรแล้วเดินแบบลิศก็ได้นะคะ ถ้าจะไปให้เร็วก็ เลยไปอีกป้ายหนึ่งนะคะ ให้เลยสวนมานะคะ จะมีป้ายที่ลง ตรงข้ามนะคะกับอ่า ที เอ็ม บี นะคะ ที ที บี ลงแล้วก็ข้ามฝั่งมาจะใกล้กว่านะคะ ซอยนี้ซอยพหลโยธิน สิบแปดทับหนึ่ง ค่ะ ซอยที่เราจะไปก็คือ สิบแปดทับสอง นะคะ หรือซอยเฉยพ่วง ตลาดเขาอยู่ตึกนั้นนะคะ ซอยเฉยพ่วงเนี่ยจะทะลุออกถนนวิภาวดีรังสิตเก้าได้นะคะ ซึ่งตรงข้ามกันกับ การบินไทยอะค่ะ ตลาดลุงเพิ่มนะคะ เข้าซอยไปก็เป็นตลาดลุงเพิ่ม นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเดินมาจากทางสกายวอล์กด้านบนนะคะ เราก็จะมาลงตรงจุดเนี้ย ที่ริศบอกว่าสวยนะคะ มองไปฝั่งนู้นน่าจะเป็นกรอบกระจกแล้วถ่ายรูปสวยนะ ร้านนี้ขายกาแฟนะคะ ขายน้ำ น้ำปั่น น้ำผลไม้ค่ะ ร้านกาแฟ เบเกอรี่นะ ครัวซองค่ะ คอนโดค่ะเพื่อนๆ เดอะไลน์ ร้านชานะคะ อืม ร้านน่ารัก มีห้องว่างให้เช่า ที่เขาขายขนมนะคะ ขนมปัง คลินิกเมโกะ ศัลยกรรมความงาม นี่ได้ยินชื่อมานานมากเลยนะ อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างหน้าจะเริ่มมีของกินแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเวิ้งนะคะ ที่ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยก็จะเดินผ่านไปเลย หรือว่าจะขับรถผ่านไปนะคะ แวะสักนิดนึงนะ ตรงนี้มีของกินเยอะนะคะ กับข้าวค่ะ อันนี้เป็นร้านโจ๊กนะคะ ปาท่องโก๋ น้ำขิง กาแฟนะคะ แล้วก็หมูทอดเจียงไฮ้ หมูปิ้งไม้ละสี่บาทค่ะ หมูปิ้งข้างในอร่อยนะเพื่อนๆ ไม้ละสี่บาทนะคะร้านเนี้ย มีข้าวไข่เจียวนะคะ ส้มตำ ปาท่องโก๋นะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะเพื่อนๆ กับข้าว กล้วยริชอบมาซื้อกล้วยร้านนี้ กล้วยไม่แพงนะคะเพื่อนๆเนี่ยยี่สิบห้า สามสิบหวีใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ ข้าวแกงเจ๊ไนท์นะคะเพื่อนๆ ถูกนะคะ แล้วอร่อยนะ ขายแค่สองอย่างราดข้าวนะคะ สี่สิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเป็นกับก็ถุงใหญ่ๆห้าสิบบาทนะคะ พะแนงเนื้อนะคะปลาดุก เป็ดมีนะคะ กะเพราเป็ดนะคะกะเพราหมูปลาหมึก กับข้าวรสจัดจ้านนะคะ เพื่อนๆกล้วยสิบบาทนะคะหวีเล็กแล้วก็มีหน่อไม้นะคะร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้นะคะกล้วยขายกล้วยถูกนะคะยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบนี่หวีใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วย มะพร้าวอ่อนขายลูกละยี่สิบห้าเท่านั้นเองค่ะ มีเป็นน้ำมะพร้าวด้วยนะคะเนี่ย เพื่อนๆถึงแล้วนะคะเนี่ยสิบแปดทับสองพหลโยธินสิบแปดทับสองหรือซอยเฉยพ่วงนะคะหน้าปากซอยเป็นร้านโจ๊กค่ะร้านต้มเลือดหมูเจ้าอร่อยเจ้าเก่าแก่นะคะร้านนี้อร่อยนะ คลิปมีคลิปเขานะคะร้านเนี้ย มีผัดไทยหอยทอดนะคะ ตรงไปก็จะเป็น ที ที บี ธนาคารทหารไทยธนชาติค่ะเมื่อก่อนก็จะเป็นทหารไทยนะคะตอนนี้เปลี่ยนเป็นทหารไทยธนชาติแล้ว ก็เข้าซอยไปก็จะเป็นตึกซันนะคะเป็นของกินตลาดนัด สวัสดีค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ แวะมาเดินเล่นซื้อของนะคะ หาของกินกันได้ที่นี่นะคะ ก็ จากจตุจักรมาก็ไม่ไกลนะคะ หรือว่าจะลงฝั่งตรงข้ามก็ได้นะคะเนี่ยตรงสะพานลอยนะคะ แล้วก็ข้ามมา เพื่อนๆต้องโดนนะคะ ขนมครกร้านนี้อร่อยพี่เอก ตลาดเนี้ยของขายเขาจะสลับกันมานะคะ แต่ละวันจะไม่ซ้ำกันนะ วันนี้จะเป็นแนวพวกเสื้อผ้านะคะ วันอังคารน่ะที่ริศมา ก็วันศุกร์อ่ะเป็นป้าแป๊วตลาดแตกนะคะ ขายของแนวแบบโต๊ะจีนนะคะ อ่า แนวภัตตาคารนะคะ ร้านอาหารนะ เป็นพวกปลาทะเลพวกอะไรของอร่อยนะคะ คุณภาพดีน่ากินมาก แล้วก็มีปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ปอเปี๊ยะร้านอร่อยจริงอร่อยจังนะคะ กระเพาะปลาป้าดากับลุงวัดนะคะ แล้วก็จะมี ป้าที่ขายอาหารเจมังสวิรัตินะคะ อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็จะเปลี่ยนเจ้านะคะ น่ากินนะ วันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่เป็นของใช้นะคะ พวกหน้ากาก พวกของใช้ในบ้านนะคะเนี่ย ไม้นงไม้หนีบ โอ้โห คนเพียบอ่ะ นี่เป็นร้านแม่น้ำฝนนะคะ กับข้าวนี่ เป็นกับข้าวข้าวแกงนะคะ ตอนนั้นริศมาแม่น้ำฝนทำเป็นแบบข้าวกล่องกล่องละยี่สิบเท่านั้นเอง วันนี้มีมีข้าวแกงค่ะ ตอนเย็นจะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านเนี้ย ดูให้ครบนะ ไหนๆมาแล้ว มีร้านกาแฟนะคะ ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ลูกชิ้นนะคะ ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบนะคะ ร้านนี้อร่อยนะ สวัสดีค่ะ ข้าวมันไก่เจ้าอร่อยซอยเฉยพ่วงค่ะเพื่อนๆ มีไก่ทอดนะคะ แล้วก็เป็นน่องน่องทอด แล้วก็ไก่ต้ม หมูแดงหมูกรอบมีนะคะ ร้านนี้ริศมีคลิปค่ะเพื่อนๆอร่อยนะคะ น้ำซุปก็อร่อย ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะริศต้องโดนสักวันหนึ่งคะร้านนี้น่ากินนะคะ พวกกุนเชียงนะคะหมู หมูหวานค่ะ ถุงใหญ่ๆน่ากิน หมูทุบนะคะแคบหมูหมูแท่งหมูฝอยนึกถึงตอนสมัยที่ขายเลยค่ะ วันนี้ของจะเป็นแนวเสื้อผ้าของใช้นะ เข้าซอยมานิดเดียวอ่ะเพื่อนๆ โหร้านนี้ขายดีคนรุมเลย พวก ของใช้ในบ้านนะคะของจุกจิกจิปาถะเนี่ยร้านเนี้ย
เอ่อเป็นม้วนแบบเอ่อปูวางของกันกระแทกอะไรพวกเนี้ยตามลิ้นชักตู้ลิ้นชักเอ่อวางรองเท้าลิ้นชักรองเท้าได้หมดเลย ยี่สิบบาทจ้ะ วางลงไปมันจะหนึบเลยนะคะ
เป็นร้านยี่สิบบาททุกอย่างอะค่ะเพื่อนๆ สิบบาทยี่สิบบาท อืมเอแคร์จัมโบ้วันนี้มาอยู่นี่นะคะร้านนี้อร่อยนะ ร้านนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆเอแคร์จัมโบ้สามกล่องร้อยเอง เจนีนะคะเจนีก็เจ้าอร่อยเนี่ยโจ๊กเจ้านี้อร่อยนะเพื่อนๆมีข้าวต้มด้วย ข้าวกล่องนะคะ วันนี้วันพระค่ะ มีพวงมาลัยนะคะในนี้ อ่าเพื่อนๆ ซอยเฉยพ่วงนะคะก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีพวกรถเข็นเหมือนกันนะคะรถเข็นรถเข็น Street Food นะคะจนถึงหน้าปากซอยเลยรู้สึกจะเป็นร้านผัดไทยนะคะถึงหน้าปากซอย เดี๋ยววันนี้ริศพาเพื่อนๆมาแค่ตรงนี้นะคะก็ตลาดนัดตึกซันค่ะตรงเนี้ย ตลาดนัดตึกซันก็ขวามือนะคะเข้าไปขวามือเดี๋ยวริศจะไปซื้อกับข้าวนะคะในนี้ คือวันนี้ฝนตกค่ะริศก็เลยแบบไปตลาดที่โล่งๆไม่ได้นะคะตลาดตึกซันเนี่ยเขาจะมีหลังคาค่ะเพื่อนๆ เข้าไปอ่ะจะมี ป้านะคะป้าขันทองอ่ะขายขนมหวานถุงละสิบบาทเนี่ยอยู่ทางแนวร่มๆเนี่ยนะคะ อร่อยอ่ะบัวลอยแกอร่อยมากเลยอ่ะนี่ริศติดใจฝีมือแกนะคะ ตลาดนัดตึกซันเนี่ยเพื่อนๆถึงแล้วนะวันนี้ริศพาเพื่อนๆมาชี้จุดนะคะตลาดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีคลิปนะคะตลาดตึกซันเนี่ยริศมาเดินหลายรอบเดี๋ยวคลิปขึ้นขวามือบนนะคะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศภายในตลาดนะ คนเยอะแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะนะ บรรยากาศตลาดนะคะ เพื่อนๆก็ตอนนี้เราก็ผ่อนคลายอะไรหลายๆอย่างเยอะแล้วนะคะ คนก็เริ่มเดินจับจ่ายซื้อของกัน เพื่อนๆใส่หน้ากากให้ถูกนะคะ ใส่ชั้นหนึ่งหรือสองชั้น ใส่ให้สนิทกับใบหน้านะคะ แล้วก็อย่าล้างมือบ่อยๆ กลับถึงบ้านแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ทำความสะอาดร่างกายนะคะ อยู่กับมันให้ได้นะคะเพื่อนๆ สู้ๆกันนะ แล้วก็เราก็จะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ วันนี้รีบปิดคลิปตรงนี้ค่ะเพื่อนๆตลาดนัดตึกซันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ